ขอต้อนรับเข้าสู่เกม BLEACH Mobile 3D กับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้เราก็จะมารีวิว ระบบศึกสมาคมและระบบม้วนนะครับ ซึ่งระบบม้วนเนี่ยจะเปิดก็ต่อเมื่อผู้เล่นมีเลเวล 80 ขึ้นไป แต่เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงนะครับ เพราะว่าการที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาระบบม้วนได้ หรือจะเล่นกิจกรรมนี้ได้ เราต้องมีแต้มที่เอาไว้ซื้อก่อนนะครับ ซึ่งแต้มซื้อเนี่ยเราสามารถหาได้จากศึกสมาคมที่เราจะพูดถึงนี่แหละแต่การที่เราจะร่วมเล่นกิจกรรมศึกสมาคมอันนี้ได้นะครับเลเวลของกิลต้องมีเลเวล3ขึ้นไปนะครับ นี่ก็จะเป็นเลเวลของ สมาคมตรงนี้นั่นเองนะครับเลเวล3ขึ้นไปนะ หลังจากที่เราเลเวล3แล้วอ่ะระบบตรงนี้ก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ซึ่งระบบศึกสมาคมเนี่ยเขาก็จะจับคู่ random guild ภายในเซิร์ฟเวอร์ของเราไม่รู้ว่าจะเป็นกิลไหนนะครับ มันก็จะสุ่มไปเรื่อยนี่แหละ เราอาจจะเจอกิลเก่งกิลไม่เก่ง หรือกิลพลังน้อยก็แล้วแต่เราอีกทีหนึ่งละกันนะครับ แล้วแต่สมาคม ก็เราสามารถดูอันดับสมาคมนะครับ ได้จากตรงนี้เลยฮะ ก็จะเป็นอันดับสมาคมนะครับ ซึ่งก็จะมีเลเวลสมาคมบอกอยู่ว่าในเกมนี้มีสมาคมอะไรบ้าง และสมาคมนั้นอยู่อันดับที่เท่าไหร่เลเวลเท่าไหร่ หรือพลังรวมเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับผมก็เนื้อหาง่ายๆของกิจกรรมนี้นะครับ ให้เราทั้งกิลเนี่ยทั้งสมาคมช่วยกันตีกิลฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ด้วยระบบท้าสู้ ซึ่งวันหนึ่งเราจะสามารถสู้ได้อยู่ 3 ครั้งด้วยกัน ก็ให้เราท้าสู้ตามความเหมาะสมของพลังของเรานะครับ เราสามารถเลือกคนที่มีพลังน้อยหรือระดับใกล้ๆกันก็ได้เพื่อท้าสู้นะครับให้ครบ 3 ครั้ง ซึ่งในการท้าสู้ 1 ครั้งถ้าเราชนะเนี่ยเราจะได้หินหยกวิญญาณนะครับ100 แต่ถ้าเราแพ้เราจะได้ 50 นะฮะ ก็เดี๋ยวตีให้ดูเลยแล้วกันเนาะ สับเข้าไปฮะ ตกนิดหน่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะได้ค่าบริจาคสมาคมนะครับ อีก 200 ด้วยเหมือนกัน ซึ่งการท้าสู้แบบนี้นะครับ มันก็จะติด delay ในการท้าสู้ด้วยอยู่ประมาณเกือบๆ2นาทีราวๆนั้นนะครับผมก็กดท้าสู้ไปให้หมดก่อนเลยแล้วกัน ซึ่งก็เดี๋ยวบอกนะครับว่าไอ้แต้มตรงนี้มันสำคัญยังไง ก็การที่เราท้าสู้และชนะมานะครับ เราก็จะได้รับดาวความคืบหน้าอยู่ตรงนี้ให้เราเนี่ยทั้งสมาคมช่วยกันฆ่านะครับ ฝั่งตรงข้ามเพื่อเก็บดาวให้ครบ 150 ขึ้นไป ยิ่งเกินยิ่งดี คือยิ่งมีดาวเยอะมันก็จะบรรลุเป้าหมายตามนี้เลยนะครับ มีตั้งแต่ 10 นะครับ ก็จะได้ 130 ได้อีก 100 นะฮะ และได้เหรียญทองอีก 1,000 นะครับ แล้วก็ 60 ก็ได้อีก 100 เหรียญอีก 1,000 100 เอ้ย1 <laughs> ก็ 100 นะ โอเค 150 ก็ได้อีก 100 นะครับ แล้วก็เหรียญอีก 1,000 นั่นเอง ซึ่งเราสามารถเอาเหรียญหยกวิญญาณตรงนี้มาเข้าสู่ ระบบม้วนได้เลยนะครับแต่อย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับระบบม้วนเนี่ยจะเปิดก็ต่อเมื่อเรามีเลเวล 80 ขึ้นไป เราควรที่จะต้องดองแต้มไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเพราะว่าไอหินหยกวิญญาณเนี่ยมันใช้เยอะมากๆเลย ในช่วงแรกๆนะครับเขาก็จะเปิดอยู่ 2 อันด้วยกันนะฮะก็จะมีภาคสมาชิกหน่วยพิทักษ์ 1 และก็ภาคสมาชิกหน่วยพิทักษ์ 2 ซึ่งเมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยทำการซื้อรูปโปรไฟล์ตอนแรกมันจะไม่มีแบบนี้นะครับให้เรากดคลิกเข้าไปตรงบวกก่อนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีให้เราซื้ออยู่ 4 อันด้วยกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้มีขั้นต้นระดับสูงล้ำค่าแล้วก็ SS นะครับซึ่งการซื้อในแต่ละระดับเนี่ยจะใช้หยกไม่เท่ากันแล้วก็ใช้วัตถุดิบของไม่เท่ากันด้วยนะครับเดี๋ยวผมกดคลิกตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ให้ดูเลยละกันเนาะซึ่งส่วนใหญ่ผมจะซื้อล้ำค่าไปแล้วนะฮะแต่ก็พอจำราคาได้อยู่นะฮะ ซึ่งขั้นต้นก็จะใช้เหรียญ silver 200,000นะครับแล้วก็หยกวิญญาณอีก100ในการซื้อ สำหรับขั้นต้นนะซึ่งเราสามารถซื้อได้ทุกระดับขั้นคือการที่เราซื้อทุกระดับขั้นนะครับมันก็จะบวกพลังให้เราทั้งหมดเลยซึ่งมันบวกเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวจะซื้อให้ดูเลยแล้วกันเนาะปั๊บ อันนี้ใช้เหรียญทองนะครับ 20,000 ก็จะบวกมา 1,000 แค่เราปลดล็อกก็ได้พลังแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนโปรไฟล์ด้วยแล้วนะครับพลังของเราก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกตามระดับโปรไฟล์ตามระดับขั้นนั่นเองนะฮะยิ่งขั้นสูงหน่อยมันก็จะยิ่งบวกเยอะขึ้นนะครับเราสามารถสลับสับเปลี่ยนได้ก็ในช่วงแรกเนี่ยจะปลดล็อกตอนเลเวล80 ช่วงที่ 2 ก็จะปลดล็อก 90 แล้วก็ช่วงที่ 3 ก็จะปลดล็อก 100 คือง่ายๆก็คือทุกๆ 10 เลเวลนั่นเองนะครับผม ก็ให้เราเนี่ยทำการซื้อให้ครบทุกตัวได้เลยนะครับผมอันนี้ผมก็ทำการซื้อมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นร้านยีคุนะฮะอันนี้ปลดล็อกไปเท่าไหร่ละอันนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกในส่วนของ200นะครับก็ซื้อไปนะครับพลังมันก็จะเพิ่มมาเป็นอย่างนี้นั่นเองคือไอ้ล้ำค่าเนี่ยมันจะใช้ประมาณ100เพชรด้วยกันนะครับส่วนแต้มหยกนี่น่าจะประมาณ300นะถ้าจำไม่ผิดนะครับส่วนโปรไฟล์ระดับ SS นะครับมันจะใช้เพชรประมาณ500แล้วก็หยกวิญญาณอีก400อันนี้ก็จะบวก status ให้เยอะกว่าส่วนเยอะมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวกดตัวนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับก็อันนี้เป็นระดับขั้นต้นถ้าเราใส่ SS ไปเนี่ยมันจะมากกว่า 1,600 นะครับผมและอีกทั้งนะเมื่อแค่เราซื้อเนี่ยก็จะปลดล็อกพลังเพิ่มเติมไปแล้ว บวกเยอะอยู่พอสมควรเดี๋ยวผมซื้อตัวนี้ด้วยเลยแล้วกันนะฮะก็จะเป็น โคจิกิ <laughs> ไม่ไปเนมแล้วกันนะครับ กดซื้อมาฮะปั๊บนี่เห็นไหมแค่ปลดล็อกก็บวกไปอีก 1,600 และสลับสับเปลี่ยนไปอีกก็จะบวกไปอีก800นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของ status พิเศษที่จะช่วยเพิ่มคุณสมบัติของตัวละครด้วยเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวกดไปให้ดูเลยแล้วกันนะฮะมันก็จะมีแยก choice แบบนี้อันนี้ก็คือในส่วนของคุณสมบัติโปรไฟล์นะครับไอ้โปรไฟล์ที่เราเปลี่ยนนี่แหละนะครับผมเมื่อเรากดดูนะฮะมันก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับยิ่งใส่ระดับสูงเนี่ยมันก็จะบวกให้เยอะนะครับตามระดับโปรไฟล์อีกทั้งก็ยังมีในส่วนของคุณสมบัติพิเศษที่บอกว่า ยิ่งเราซื้อทุกโปรไฟล์มันก็จะบวกปลดล็อกให้ทั้งหมดนะครับ อีกทั้งนะฮะมันก็จะมีคุณสมบัติเลื่อนขั้นตัวละครด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นคุณสมบัตินอกเหนือนะครับ ให้เราเนี่ยทำการเลื่อนขั้นตัวละคร SR นะครับ เพื่อบรรลุให้ถึงระดับขั้นตามที่เขากำหนด เราก็จะได้ status ในส่วนของระดับนั้นมานะครับ ผมมันก็จะมีบอกอยู่ตรงนี้ อย่างเช่นคุจิกิลูเคียของผมเนี่ยเลื่อนขั้นไปถึงระดับ 7 แล้วนะครับผมก็จะได้ ATK มาอีก 200 แต่ถ้าผมเลื่อนขั้นไปถึงระดับ 9 เนี่ย มันก็จะได้บวก Def 200 นะครับ เลื่อนขั้นตัวละครอยู่ตรงไหน ก็อยู่ในหัวข้อตรงนี้นั่นเองนะครับผมการเลื่อนขั้น นะฮะกดมาให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือขั้น 7 นะฮะ ยังไม่ได้ไปขั้น 9 เนาะ ส่วนตัวนี้ผมไม่มีชิปเลื่อนขั้นให้ดู ก็ถ้าใครเล่นตัวละคร SR เป็นตัวลิงก์อยู่แล้วนะครับ อันนี้เงื่อนไขตรงนี้บอกเลยว่าไม่ยากนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องอัพ SR เพื่อให้พลังตัวหลักของเราเพิ่มเติม แต่ถ้าใครเล่น SSR อันนี้อาจจะยังไม่ได้ในส่วนของค่า status ตรงนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถตื้อโปรไฟล์เพิ่มเติมแค่โปรไฟล์เนี่ย ผมว่ามันก็บวก status ให้เยอะแล้วนะ อันนี้ ใส่นี้อยู่นะครับ แต่ไม่พอซื้อแล้วคือถ้าใครมีแค่เพชรเนี่ยไม่มีหยกวิญญาณก็จะไม่สามารถซื้อในส่วนของโปรไฟล์ได้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่ได้อัพขั้นตัวละคร ก็จะไม่ได้ stack ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผม ถือว่าระบบม้วนเนี่ยเป็นหนึ่งระบบที่จะช่วยเพิ่ม status ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มันจะมีแข่งชาร์ตอันดับด้วยเหมือนกันนะสำหรับระบบนี้ก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็ได้ใครกำลัง 80 หรือยังเลเวลน้อยๆอยู่นะครับ ก็อย่าลืมไปหาสมาคมที่มีเลเวล 3 อยู่ เพื่อตีสมาคมอื่นเก็บคะแนนไว้ก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เพิ่มเติมนะฮะสำหรับการหาเงิน เราสามารถซื้อได้จากถุงจำกัดเวลาก็จะมีในส่วนของห่อหีบ silver นะครับลดถึง 70% หรือจะเป็นในส่วนของห่อทอง ถ้าเราไม่มีทองเยอะนะครับ เราก็ซื้อจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกันมันจะใช้ประมาณ 100 เพชรด้วยกันนะครับ แต่การหาทองแบบปกติเนี่ยมันก็หาได้จากการบริจาคชิป ซึ่งมันจะได้น้อยหรือลงด่านกิจกรรม และก็ quest ประจำวันก็ซื้อเอาน่าจะง่ายหน่อย <laughs> ก็เดี๋ยวไปลองทดสอบ damage กันหน่อยดีกว่า หลังจากที่เราเพิ่มค่าพลังค่า status มาแล้ว ก็จะเป็นด่านนี้นะครับ ค่อนข้างโหดนิดนึง ส่วนใหญ่นะ เอาจริงๆ พลังต่างกัน 4-5 แสนมันสู้ได้ แต่ บางด่านมันจำกัดพลังของเรา ถ้าพลังเราต่ำกว่า 500,000 อย่างเงี้ย เราก็ไม่สามารถกดเข้าร่วมเล่นได้แล้ว อย่าง quest หลักเนี่ย คือมันน่าจะผ่านนะ ถ้าลงอ่ะ ถ้ามันเปิดให้ลงอ่ะ ยังไงก็ผ่านนะครับ แต่มันไม่เปิดให้เราลง มันกลัวพลังเราน้อยเกินไป สับไปเลยฮะ ปึ๊บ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 ย่างสดเรียบร้อย ตีเข้าไป บอสเกิดนะ ต้นไม้บังด้วย เขาว่าจะเชือดนะ อย่าเชือดเลย เราเชือดหรือเขาเชือด ตีเข้าไป เห็นไหมบอสมันก็ไม่ได้ตีแรงนะฮะ บางตัวนะ แต่ quest หลักมันไม่ให้ถามอ่ะอ๋อหัว สลักขี้หลบหน่อยขี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย หวดเข้าไป เมื่อเดิมธรรมดาเรียบร้อย ต่ออีกด่านแล้วกันนะครับอันนี้ล้านเจ็ด หวดต้องหวด บางด่านลูกน้องเยอะผมว่าลูกน้องเนี่ยบางทีก็โหดกว่าบอสอีกนะ อย่างเช่นพวกด่านหมาถ้าเราไม่หลบ skill เลยเนี่ย มันปล่อย skill แบบต่อเนื่องนะครับเราอาจจะโดนเด้ง skill นะฮะ อย่างไอหมาพวกเนี้ยรีบฆ่ามันก่อนแล้วกัน บับ บับ เฮ้ยวาน หลบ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  น่าจะกดเองดีกว่าฮะ <laughs> เอ้ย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 เด้ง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  ละลายไปซะ ทั้งแข็งทั้งซากุระ กระทืบไปนะครับเพิ่มค่าฮิตอันนี้ฮิตจากลูกน้อง ชี โหถึกไปแล้ว ถึกไปแล้ว เรียบร้อยที ไอ้ปาวาน เอาละครับ ได้เวลาสังหารตัวละครพวกนี้ได้เวลาสังหาร เดี๋ยวเจอบังไค เดี๋ยวเก็บบังไคไว้ สู้กับหัวหน้าแล้วกันนะโอเคตัวสุดท้ายเอามานะ สาบเข้าไป บังไค ถือบอกแล้วอย่าให้เปิดตาอย่าให้เปิดตา ขอหวดอีกนิดนึง ไปผิดทางด้วยวะอ๋อเรื่อง ผ่านไม่ถึงเลือด 50% ด้วยไม่เป็นไรฮะเอาแค่ผ่านไปก่อนแล้วกัน เรียบร้อยครับ ฉากสวยมาก เดี๋ยวค่อยมาเก็บ 50% อีกที ก็เอาเลยครับ part นี้ก็ประมาณนี้ก่อนดีกว่านะครับสำหรับระบบสมาคมและก็ระบบม้วนคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับอย่าลืมไปดองกันด้วยนะขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ